ส่องความน่ารักน้องสาวของบลูพงศ์ทิวัตถ์งานดีไม่แพ้ผู้เป็นพี่ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับบลูพงศ์ทิวัตถ์ตั้งวันเจริญ นักแสดงหนุ่มสุดฮอตมากฝีมือ เราจะเห็นผลงานของหนุ่มบลูมากมายหลากหลายด้าน นอกจากทุกคนชมฝีมือการทำงานแล้ว ก็ต้องโหกัสความหล่อเหลาของเขาและบอกเลยค่ะว่าในบ้านไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่หน้าตาดี คุณพ่อคุณแม่และน้องสาวก็หน้าตาดีมากๆ วันนี้เราจะพาไปชมความสวยความน่ารักของน้องพิงค์ที่ล่าสุดวันนี้ วันที่ 12 ตุลาคม 66 หนุ่มบลูได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว @บลูปองทิวัตถ์อวยพรวันเกิดน้องสาวระบุแคปชั่นว่า Happy Birthday Sis @_Panther Pink ท่ามกลางแฟนคลับมาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดจำนวนมาก พร้อมทั้งชมความน่ารักของเธออีกด้วย